สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ยามค่ำยามแลงครับพศกลับมาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับมื้อนี้พศสินำ ตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีอินทร์ดำครับ เลขลาวพัฒนาเด้อครับลาวพัฒนาครับ สำหรับ งวดวันพุธ ที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีอินทร์ดำก็เข้าตรงๆเนาะครับสี่สองครับ สี่สองเข้าตรงๆโดยไม่ต้องกลับครับ อันนี้ก็คือลาวพัฒนาของปู่ฤาษีอินทร์ดำ รู้สึกว่าบ่หลายโตครับซื้อง่ายครับ แต่ว่าห้าน้อยก็หลุดเนาะครับสำหรับ เมื่อวานนี่ก็หลุด เลขห้าน้อยปู่ฤาษีอินทร์ดำ มื้อนี้บ่ได้ตามครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ หวยใหญ่เนาะครับ เป็นมื้อหวยรัฐบาลไทย เป็นจังไดเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ ศูนย์สามกับเจ็ดห้าครับ ศูนย์สามเจ็ดห้า ออกอยู่ทะเบียนรถ อยู่ป้ายทะเบียนรถของพศเลยครับ สองเก้าห้าเจ็ดเนาะทะเบียนรถครับออกอยู่นี่ครับพี่น้อง เที่ยวออกอยู่พอพ่อปานนั้นบ่ว่าลาวหรือห้าน้อยทุกหวยครับหวยใหญ่ ปีนี้ทั้งปีครับออกอยู่ทะเบียนรถพศทั้งนั้นครับ สองเก้าห้าเจ็ดนี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องว่าออกอยู่ไสหวยใหญ่มื้อนี้ ออกอยู่นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่มันสิไปใส่ว่าสันอยู่นี่เมิด ออกตลอดครับ แต่ว่าพศก็บ่ได้ ซื้อครับ ปกติก็บ่ใครซื้อเนาะครับซื้อก็ซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่เท่าละใบสองใบ ก็เลยบ่ บ่คิดพอตัวเลขอยู่ท้ายรถครับ ก็เลขงามอยู่ครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเป็นเลขที่งามแต่ว่า มันคิดบ่ถึงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็บ่เป็นหยังครับ ว่ากันใหม่สู่ต่อไปเนาะครับพี่น้องครับเป็นจังไดพี่น้องครับผู้ใดมีผู้ใดโชคดีแน่เนาะครับพศก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเด้อครับ และขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงคือว่าครับ ซื้อเลขก็มี มีได้มีเสียครับ เป็นเรื่องของเป็นเรื่องปกติของ การลงทุนเนาะครับ เพิ่นถึงบอกว่าให้ลงทุนอย่างมีสตินะครับ แต่ว่ามื้อนี้พศก็มีหวยเด็ดคือ มาให้พี่น้องแก้มือครับ บ่หลายหางครับตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีอินทร์ดำครับ บ่หลายหางเป็นเลขลาว แก้มือหวยไทยครับถ้าพลาดหวังหวยไทยก็มาใส่หวยลาวกันครับ จริงๆแล้วมื้อนี้ก็ มีหลายสำนักมีหลายอาจารย์เพิ่นเข่าเนาะครับ ที่เข่าเต็มๆกับปู่นาคเนาะครับอายุเพิ่นห้าสิบเจ็ดปีครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นตายเพิ่นว่าฝันย่ำใดออกย่ำนั่นเด้อว่าซั่นก็แม่นอีหลีเนาะครับ ของปู่นาคก็เข้า ของปู่ผาแดงก็เข้าครับสามศูนย์ครับสามศูนย์ศูนย์สามของปู่ผาแดง ก็มีหลายสำนักอยู่ครับที่เพิ่นเข้าครับก็ดีใจนำเพิ่นเนาะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับหลายๆสำนักที่พลาดหวังในงวดนี้ ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องกับหลายๆสำนักที่เพิ่น เข้าในงวดนี้คือกันครับ แต่ว่าพี่มื้อนี้พี่น้อง อย่าเผลอครับมื้อนี้ลาวปู่ฤาษีอินทร์ดำแก้มือครับ เพิ่นว่า สูตรนี้ สูตรแก้มือสูตร แก้มือหวยไทยว่าซั่นครับมื้อนี้เฮา ผู้ใดพลาดหวังหวยไทยก็มาลองเมืองหวยลาวเด้อครับ รายได้เท่ากันครับพี่น้องเพราะว่าหวยลาวหรือหวยไทยเนาะถ้าเฮาลงทุนถ้าถูกครับ รายได้ก็พอๆกันนะครับ ค่าตอบแทน เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับว่าปู่ฤาษีอินทร์ดำ เพิ่นให้ตัวใดมาสำหรับงวดนี้ครับ สำหรับปู่ฤาษีอินทร์ดำนะครับมื้อนี้ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็เข้าครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด แม่ไล่ก็เข้า แม่ไล่ก็เก้าเจ็ดห้าก็เข้าครับ แล้วก็สามศูนย์นี่ครับแม่ไล่นี่เข้าทั้งล่างทั้งบนในงวดนี้รู้สึกว่า แน่นอนครับแม่ไล่งวดนี้แน่นอนอีหลี แล้วก็น้องเบส ถ้าตัดซื้อกับเข้าครับ สามห้าศูนย์ครับ ส่วนปู่ฤาษีอินทร์ดำห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ พี่น้องก็ตามต่อ แม่ไล่เพิ่นกับสีมาวัดดงนาเพื่อนอยู่ครับอีกบ่กี่มื้อนี่แหละครับ เข้าๆน่าจะเป็นวันที่ห้าว่าซั่นเพิ่นว่าสีมาวัดดงนาเพื่อน เดี๋ยวพี่น้องก็ รอครับ มีทีเด็ดแน่นอนสำหรับปู่ฤาษีอินทร์ดำแม่ไล่เพราะว่า ปู่ฤาษีอินทร์ดำเพิ่นบอกว่า เพิ่นสิให้ไปอีก เป็นสิบงวดครับ เพราะว่าเพิ่นอยากเก็ดอยากสร้างว่าสันปูขาวครับ ปูขาวพุ่มปูขาวที่เพิ่นมาผ่านล่างปู่ฤาษีอินทร์ดำครับ มาบอก เขียนตัวเลขให้กระถือใบพร้อมครับโอ้ยแน่นอนอีหลีครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ แม่ไล่กับบ่ใช่ย่อยครับ เข่าคือกันครับ นะก็ดีใจนำเพิ่นครับ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งลาวครับลาวมื้อนี้ จะเป็นตัวใดเขามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ เอาได้มาแล้วครับพี่น้องครับลาวพัฒนาวันนี้ครับ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของปู่ฤาษีอินทร์ดำครับ สามตัวเม็ดเดียวครับ สามตัวเม็ดเดียวก็เคยเขาเคยแตกสามตัวนะครับปู่ฤาษีอินทร์ดำ เลขลาวของเพิ่นครับเคยแตกสามตัวครับ อย่าลืมว่างวดที่ผ่านมา สี่สองเต็มๆตรงๆเลยครับตัวเพิ่นวงกลมให้ครับงวดนี้ เลขก็บ่หลายหางครับมีเลขอยู่แค่สี่หางครับ เลขสองตัวสี่หางเลข สามตัวหางเดียวครับพี่น้อง มีสี่หนึ่ง หกสามหกสองแปดห้า ปูวงกลมให้ ที่หกสาม กับแปดหาครับ วงกลมให้เน้นๆเลยครับสองหางขีดเส้นใต้ให้พร้อมวงกลมให้พร้อมครับ สำหรับผู้ทุนทุนหน่อยครับสำหรับคนทุนน้อยก็บ่ต้องซื้อหลายตัวครับเอาแค่หกสามกับแปดหาแค่นั้นกลับเอาครับ เพราะว่าเลขปู่ฤาษีอินทร์ดำนี่ส่วนมากจะตรงๆครับแต่ว่าเฮาก็กลับเอาไว้นะครับ คัน พี่น้องมีทุนหลายก็ลงทุนหมดสุตัวแล้วครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกสาม หกสอง แปดห้าเขาลงทุนเอาไว้ก็บ่เสียหลายหรอกครับ คิดว่ามื้อนี้ แก้มือหวยไทยครับ คิดว่าบ่พลาดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ท้ายคลิปแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีสำหรับแนวทางชุดนี้เด้อครับ สำหรับ ลาวพัฒนาวันนี้ครับ เจ็ดสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกสาม หกสอง แปดห้าครับ หน่อยๆแข็งๆครับ ให้เราไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับเอาให้พี่น้องโชคดีเด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ